สวัสดีนะครับโอ Star Hunter นะครับแล้วก็พี่เฟิร์ส Star Hunter วันนี้เรามาเข้าสู่การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแรกของ Star Hunter ร่วมกับ iQIYI นั่นก็คือตาโขนนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเห็นว่าเป็นแบบอะไรใหม่ๆของค่ายเราด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
มีการไปทำ research จากโลกที่จริงด้วย
ครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับพวกเราทุ่มเทกันมากครับใช้ระยะเวลากว่า 2 ปีนะครับในการลงไปพื้นที่ดูเขาเรียกว่าดูถึงขั้นประเพณีแล้วก็ research อย่างเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับเนื่องจากว่าตัวตาโขนเนี่ยมันมีความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นที่เขาเรียกว่า ยึดมั่นกันมาอย่างยาวนานนะครับทำให้เราต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ในการ research ที่เข้มข้นครับแล้วก็ได้ความร่วมมืออย่างดีครับจากทางกระทรวงวัฒนธรรมทาง Content Thailand นะครับแล้วก็ทางททท.เลยนะครับที่ได้ช่วยเหลือเราอย่างดีนะครับในการทำให้ข้อมูลนี้ออกมาอย่างครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องทั้งหมดครับ
ก็จะเป็นรูปแบบของทางค่ายแล้วนักแสดงเองบางคนก็เป็นแบบน้องใหม่ด้วยเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยพี่ผมเป็นการคัดสรรยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วนี่มีหลายๆคนที่เป็นเรื่องแรกในการเล่นภาพยนตร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่มอสพี่เดียน่าด้วยเนาะและมีในส่วนของ
จริงๆแม่นกน้อยด้วย
แม่นกน้อยด้วยนะครับผม <laughs> ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนมีความตั้งใจมากในการติดต่อไปแต่ละคนก็
เจแปนด้วย ครับ
บอกได้เลยครับว่าหลังจากที่ได้รับการติดต่อไปทุกคนก็ทำการบ้านกันอย่างหนักแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะว่าบทเรื่องนี้นั้นเป็นบทที่ มันไม่ธรรมดาคือจริงๆไม่สามารถ spoil ได้ในนี้ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะฮะเพราะว่าที่จะ on air หรือว่าจะมีการฉายกันในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับในทุกโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อด้วยมีเรื่องราวของวัฒนธรรมด้วยเรื่องราวของความเป็นครอบครัวแล้วก็ ปมซ่อนเงื่อนบางอย่างที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องตาโขนนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งนักแสดงเองก็เต็มที่ผู้กำกับก็เต็มที่ในส่วนของทีมงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iQIYI เอง Star Hunter เองก็เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มี feedback ที่ดีมากๆที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจพอมีการปล่อยในส่วนของ
trailer ตัวเต็ม
ตัวเต็มเข้าไปนะฮะประมาณสักไม่กี่นาทีนะฮะก็ยอดวิวแตะเป็นล้านเลยทีเดียวดังนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจของเราถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังเรื่องแรกปกติทำแต่ซีรีส์เนาะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ
ครับ
Star Hunter นะครับก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ masterpiece ของเราชิ้นแรกในปีนี้เลยทีเดียวครับ
ทางด้านผู้กำกับนะครับเป็นยังไงบ้างครับพอมาเล่นกับความเชื่อแล้วเกี่ยวกับเรื่องผี มันแตกต่างจากหนังผีเรื่องอื่นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องผีไหมก็อาจจะไม่ได้ตอบว่า100%ว่านี่คือหนังผีครับแต่นี่คือเรียกว่าเป็นหนังความเชื่อแล้วกันครับเป็นหนังความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ความลึกลับที่เราจะต้องไปค้นหากันเลยครับ
ครับผมเสริมให้ครับนี่เป็นหนังสยองขวัญครับผมจริงแล้วหนังสยองขวัญหนังสั่นประสาทต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อได้ว่าคนที่เป็นคอหนังสยองขวัญเนี่ยถูกใจเรื่องแน่นอนครับแล้วก็ได้ติดตามได้ลุ้นตลอดทั้งเรื่องครับตั้งแต่ผมไปดูตัวเราไปตรวจเทปกันมาเนี่ยดูกันมาแต่ละเขาเรียกแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาเรียกว่านั่งไม่ติดเบาะ ทุกอย่างลุ้นตัวโก่งครับเชื่อว่าคนที่ชอบหนังแนวนี้เนี่ย รับประกันได้ครับถูกใจแน่นอนครับ
ครับ
เรื่องภาษาครับมันจะเป็น เข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นภาษาอีสานเยอะมาก
โอเค จริงๆในเรื่องเราใช้เขาเรียกว่า traditional ภาษานะครับเรื่องของภาษาเลยบวกกับภาษาอีสานเนื่องจากในเรื่องเองเนี่ยมีตัวละครที่เป็นคนเลยแท้เนี่ยก็คือตัวน้องมอสแล้วก็น้องแปลงนะครับส่วนอย่างญาติถิ่นเนี่ยก็มาจากแล้วเป็นคนต่างถิ่นที่แต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ในสะใภ้เลยก็จะพูดเป็นภาษาอีสาน
เป็นภาษาอีสานกลาง
ครับ
ซึ่งฟังได้เข้าใจง่ายแต่เราก็มีซับให้อยู่เนาะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นภาษาเลยทั้งหมดเนี่ยจะฟังแล้วงงมากเลย
ทั้งหมดจะ
อ่า
แต่อันนี้ญาติเนี่ยเป็นภาษาอีสานกลางซึ่งฟังแล้วเข้าใจง่ายค่ะ
ครับ ทั้งหมดเราจะมีเป็นซับไตเติลไทยนะครับซับกลางให้ครับผมในฝั่งของภาษาทั้งเรื่องครับ
แต่รับรองเลยนะครับว่าถ้าได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าพูดต่อ แบบกระซิบกระซิบว่าต้องมาดูในโรงเท่านั้นนะครับเพราะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นความตั้งใจของ Star Hunter และ iQIYI รวมถึงทั้งกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็คอนเทนต์ไทยด้วยนะครับที่ร่วมมือกัน แล้วก็มีขอบคุณกับการท่องเที่ยว
ททเลยนะครับแล้วก็
จังหวัดเลย
partner เรานะครับไม่ว่าจะฝั่งของSpicy Dish นะครับฝั่งของไหทองคำนะครับก็คิดว่าคนคงมีเซอร์ไพรส์ได้เห็นรับชมกันตลอด
Spicy Dish
จนวันที่เราจะ on แน่นอนครับผม
หลายๆคนถามว่า เอ๊ะ มีเวอร์ชันเพลงจาก Spicy Dish เท่านั้นหรือไม่ เมื่อกี้พี่เฟิร์สเฉลยแล้วนะครับว่ามีจากไหทองคำซึ่งก็เป็นนักร้อง ไหทองคำนะครับ มาร้องเพลงให้แน่นอน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใบ้ก็ได้
ไม่ต้องว่า
<laughs> ก็คือลำไย
ถ้าจะชัดขนาดนั้นนะคะ
ลำไยไหทองคำมาร้องให้ต้องรอติดตามนะครับผม
นั่นคืออีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยวก่อนให้น้องแดงทำไมถึงยอม
หรือว่าอันนี้ฝั่งของผู้บริหารเราประมาณนี้ใช่ไหม
งั้นก็ให้
เราจะได้ย้ายให้นักแสดงเข้ามา
ใช่
เดี๋ยวสลับอยู่ในเทนนี้ก็ได้อยู่ด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวให้น้องเข้ามา
โอเค
อ๋อโอเคครับผม
เอาแม่น้องมอสหน่อย แม่คะเป็นหนัง
ไม่เทน่าร่วมกัน
ได้ค่ะสายนี้แม่ยังไงคะ
เป็นความเชื่อและก็ ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งจากบรรพบุรุษแม่นกน้อยตัดสินใจมาแสดงกะเพราะว่าแม่นกน้อยขอเป็นตัวแทนของคนอีสานจะถ่ายทอดความเชื่อศรัทธากับสิ่งที่ตาเห็นและจับต้องได้ เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ของแม่นกน้อยก็ฝาก FC แฟนหนังแฟนภาพยนตร์นำเด้อค่ะให้ติดตามนำเบิ่งนอกจากเพิ่นเบิ่งหมอลำเสียงอีสานเป็น FC หมอลำเสียงอีสานแล้วก็ให้เป็น FC แฟนของยายถิ่นนำเด้อจ้าตาโขนนี่ค่ะวันที่20สิฮอดนี่จ้า
มอสกับเดียนา
เดียน่า
อ่ะ มอสเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วก็เป็นหนังผีเลย เป็นไงบ้าง
ยากท้าทายมากนะบทต่างๆคือเขาเขียนมาคือเป็นบทที่แบบ ซับซ้อนแล้วก็เอาจริงๆหลายๆคนมองคงคิดว่าเฮ้ยก็เป็นหนังผีทั่วไปแต่ว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นความเชื่อสิ่งลี้ลับแต่ว่าจะแฝงไปด้วย เรื่องที่ทุกคนต้องติดตามที่เรายังไม่อยากเฉลยเฉลยไม่ได้ครับรอให้มันออนกันแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าไม่ง่ายไม่ง่าย แต่ก็
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเบนเลยนะคะ ก็เล่นเป็นนักข่าวค่ะที่ต้องเข้ามา ทำข่าวเรื่องประเพณีซึ่งเราไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องผีสางเลยอะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เราก็อยากจะพิสูจน์ความจริงค่ะมันเหมือนกับพิสูจน์เรื่องราวต่างๆพิสูจน์คนพิสูจน์ผีด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะตาม
ผู้กำกับ
ครับผม ก็ชอบครับสนุกครับจริงๆอยากแสดงอยู่แล้วครับแค่แบบก็ได้ยินมิกติดต่อไปก็มาทันทีเลยครับแบบไม่แบบก็อาจจะช่วงนั้นก็ถ่ายสัปเหร่อ2ด้วยก็แบบเคลียร์คิวกันยากๆมากแต่อยากมาเล่นครับแล้วพอมาถ่ายจริงๆก็สนุกครับก็ฝากหนังอีสานอีกเรื่องที่แบบผมว่าทั่วโลกดูได้เพราะว่ามันเล่าด้วยภาพจริงๆภาษามันเป็นแค่วัฒนธรรมหรือคุณค่าของหนังในเรื่องเลย
จริงๆชอบครับได้มาเล่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็ได้มาทำงานกับทาง Star Hunter ด้วยครับจริงๆดีใจมากครับที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ครับผมก็ได้พูดภาษาเลยด้วยครับอยากนำเสนอ หรือว่าประเพณีหรือว่าภูมิปัญญาของอีสานให้ทุกคนแบบได้รู้จักมากขึ้นครับ เพราะผมรู้สึกว่าเวลาแบบ อีสานแบบมันดูเข้าถึงง่ายแล้วก็มีความแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแบบแต่ละท้องถิ่นอะไรเงี้ยครับอย่างเลยก็จะมีแบบประเพณีถือโขนที่มันเป็นแบบประเพณีแบบเฉพาะจังหวัดเลยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักประเพณีนี้เยอะมากขึ้น ใช่
ตัวเล็กเลยนิดนึงค่ะบอกว่าในเรื่องรับบทหนักด้วยเพราะว่าไม่พูดเลย เป็นการยังไงครับความยากของหนูสำหรับหนังเรื่องนี้ ทำงานกับพี่ๆเป็นไงบ้าง
ยากไหมยากไหม
ยาก
ว่าจะขิงอ่ะ
ยากนิดนึงแต่มีหนังที่ยากกว่านี้
ชวนแฟนๆ
ฝากในวันที่20 พฤศจิกายน
นะคะถ้าไม่ดู
พี่เดียว
หลอกหลอกหลอกมากเรา
ตัวเล็กตัวเล็กกัน นะครับพี่เดียว
พี่เดียวฝากนิดนึงมานี่เลย
กับหนังเลยเป็นไงบ้างคะ สไตล์เรา
ก็ มันก็เป็น งานที่ เราไม่คิดนะครับว่าจะได้มาเล่นแล้วก็มาร่วมงานกับทาง Star Hunter แล้วก็น้องมินะครับเพราะว่า ส่วนมากที่ผมได้ทำงานก็คือเป็นหนังบู๊หนังแอคชั่นซะส่วนมากนะครับแต่มาเรื่องนี้ไม่ได้บู๊เลยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้มา ร่วมงานเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็อยากฝากครับว่าอีกหนึ่ง character ของเดี่ยวชูพงศ์ก็อยากให้ฝากมาดูตาโขนในวันที่ 20 นี้ครับผม
ตัวเล็กหล่อ
ก็อยากฝากเรื่องตาโขนด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับมีทั้งภาษาวัฒนธรรมแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ภาคอีสานที่บางคนยังไม่รู้ที่อยากจะเป็นภาคอื่นมาดูภาคไหนภาคไหนมาดูกันนะครับก็ติดตามได้นะครับขอบคุณครับ
เป็นไงคะเรื่องนี้ รู้สึกเข้ามา
แล้วถ้าเป็นแนวหนังผีหนังสางต้องขาดไม่ได้ค่ะพี่ตึก
ครอบครัววุ่นวายนิดนึงฮะ
ผมจับได้ว่าหนังนี้สดใหม่มากครับสดใหม่มากเพราะเป็นหนังเรื่องแรกของบริษัทนะครับเป็นหนังแรกผู้กำกับเนาะ แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกคนหลายคนส่วนผมนั้น หลายเรื่องแล้วเนาะผมหลายเรื่องแล้วนะครับ ผมเฝ้ารอบทที่จะไปพ้นหมอผีสักที
พ้นไหมคะ
แล้วเรื่องนี้ก็พ้นครับ ยอดมากและสนุกมาก
ไม่ใช่หมอผีแล้วนะไม่ใช่หมอผีแล้วนะ
ใช่นะครับแล้วก็ฝากหนังนี้ด้วยนะครับหนังนี้ไม่ใช่แค่หนังผีไม่ใช่แค่หนังแค่สยองขวัญไม่ใช่แค่ระทึกขวัญเป็นหนังที่พูดถึงมนุษย์พูดถึงวัฒนธรรมพูดถึงความเป็นคนเนาะแล้วก็เป็นสากลมากเป็นสากลมากนะครับอยากให้ติดตามกันนะอยากจะให้มองให้ไกลกว่าหนังผีเพื่อเอาไปครับนะฝากทุกคนด้วยนะครับหนังดีมากๆ